นักกีฬาพร้อมครับผมขออนุญาต เปิดตัวคู่ชิงชนะเลิศครับ
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันในรายการฟุตบอล7คน ในรายการของ 90 นาที X กัปตันแป๊ะ XBT Club by Success Sport ชิงเงินรางวัลแชมป์1ล้านบาทไทยครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างด้านสโมสรจิณพัตน์พบกับจารึกสหายแคมป์ X 24 คา Football Club ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับนักกีฬา
ทั้งสองทีม
สุดท้ายของการแข่งขันครับแน่นอนครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
การกีฬา
ต้องมีวันจบสิ้น
เอาครับใครจะบันทึกประวัติศาสตร์และขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณครับผู้เชิญถ้วยนะครับสามสาวนะครับ
ผมขออนุญาตนับเขาดาว 3 2 1 Kick off ปูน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  เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันครับคู่ชิงชนะเลิศในรายการของนี่เลยครับ90 นาทีเอกกัปตันแป๊ะ XBT ครับ by Success Sport ของดีจากเมืองอุบลราชธานีเริ่มแล้วจ้า
เอาครับมาก่อนอื่นต้องสวัสดีผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นทางการด้วยครับเดี๋ยวไปดูครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ครับอยู่กับพวกเราทีมงานคนขายเสียงครับกับผมยอกแห่งบ้านเผา
กับผมจ่านัทสายบันเทิง
นี่แหละครับมาไลฟ์สด live streaming ครับโดยด้านทีมงาน TURNPRO sport แอนด์มีเดียฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยผ่าน Facebook ครับ90 นาทีเอาแล้วก็ขึ้นมาแล้ว 24 คาครับดีส้นตีนมาแล้ว go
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 ยังอยู่
เอาเลยครับเปิดขึ้นเกมมาที่วันนี้ครับกลับมาที่ดียุปีรัม
นี่ครับมารายการบอกว่า20ครับ
โอ้เอาครับไปกันต่อครับขยับขับเคลื่อนครับแล้วใส่ขวามา go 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 go
Go
go
go
อีโออีโออีโอ
อีโอโอโอ
ไปได้เจ้าแม็กไรวิทย์สุวงศ์
สา
โอ้โหนี่ครับยิงประตูครับให้ทางด้านทีมงานครับจิณพัฒน์ครับแล้วเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวด้วยอ่ะ
โอ้โหเอาละครับนี่ครับจินตพัฒน์ครับต้องบอกว่าเจ้าตัวนี่ขึ้นไหวแล้วครับ
โอ้โหเอาแล้วครับบอกว่าตีสามครับอัลมาย้อนกลับมาใหม่นี่แหละครับมาบอลมาอยู่ทางด้านกาบขวาครับดูครับขยับกับเพื่อนครับเดินเครื่องกันต่อรังสิมันออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ดีหลุดออกข้างไป
โอ้
มาจังหวะนี้ก็เปลี่ยนแกนยาวๆออกมาที่ต่อศักดิ์และจังหวะนี้ครับดูครับมาไปกระดกข้ามหัวมาชิบหายแล้ว
เรียบ
แล้วก็
เฮียแล้ว
และผู้สินครับไม่ว่าอะไรครับไปกันต่อครับจังหวะนี้ครับมาอัตพลลูทำให้ออกมาทางซ้ายเอาเลยเว้ยไม่ได้ยินเสียงนกหวีดอย่าไปหยุดเล่นเด็ดขาดนะจ๊ะ
โอ้เอาละครับปีนบอลยาวมาสามราชบุรีวัดสมุทรเจอผ่านแล้วไหลมาจังหวะนี้ผู้สินเป่าฟาวย้อน
หลังมา
โอ้แล้วจังหวะนี้ครับหันดิวหันหลัง แมว
รับใบเหลืองไปหนึ่งใบครับมาเขาสดตลอด
นี่ครับสามราชบุรีครับมาสามราชบุรีเป็นทางด้านของสายทางหลวง
แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ผ่านชิปพายแล้วจะสวนขึ้นมาสำหรับด้านนี่แหละครับมาดียุแล้วตรงนี้ก็มาที่อเล็กซานเดอร์แข่งโบงอเล็กดูดิแข่งว่าอเล็กจะแล้วก็ตรงนี้ หลุด
เคลียร์
ออกหลังไปอ่ะ
โอ้เอาละครับมาสามราชบุรีครับพุทธศิลป์ครับให้เป็นลูก corner kick ครับ
นี่ครับ
ไปเลยครับรายการนี้ฮะ
ฟังดีๆนะเงินล้านเนี่ยเฮ้ย
เอาละครับที่แรกที่ไม่มี VR ยัดมาจังหวะนี้เรียบ
เรียบ
ยังเยอะเอาละครับจับระขโยกครับมาสำหรับทางด้านของดำไปเลยเปลี่ยนแกมาด้านซ้ายสำหรับตรงนี้มีทางด้านของซุปเปอร์วีครับ
นี่ โอ้ดีครับล่าสุดครับคุณอ้นบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเมียบอกว่ารำคาญเสียงคนพากย์
อ่าฮะ
ผมเลยตบปากเมียแตกเลยครับเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้ใจมึงสุดยอดว่ะทำด้วยอะไรวะเนี่ย
ไออ้นเอาเลขบัญชีไป
เอาเลขบัญชีมา
เอาเลขบัญชีไป
อ๋อเอาเลขบัญชีของพวกเราไปเหรอโอ้แล้วก็ตรงนี้ครับดูครับลูกชอ บางคนถามว่าลูกชอเนี่ยมาจากไหนโอ้ก็ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ซ้ายก็ดีขวาก็ได้ นี่ครับมาทางด้านทีมงานของ ทเวนดี้โฟคาครับลูกแรกแล้วยัดมาตรงนี้ไม่ผ่านกำแพงครับและบอลตรงนี้ยังไม่หลุดครับหลุดออกข้างไปใช่แล้วเป็นลูกทุ่มต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับทางด้านทเวนดี้โฟคา
โอ้เอาละครับสับราชบุรีตีบอลย้อนออกมาใหม่ครับเริ่มเลยต่อครับสับราชนครนี่ครับมา24ขาซ้ายขวาเฮ้ย
เรียบ
ยัง
โย
ไหว
เอาละ แล้วก็ตรงนี้ก็ฟาวเสียแล้วครับมาผู้สินก็มองว่าไปชาร์จผู้รักษาประตูครับ
คนครับครบอยู่ออกไปที่ต่อสักครับทางด้านกับขวานี่ครับมาสับราชบุรีครับจับแล้วก็ขยโยกว่าไงพาหนีและมีพื้นที่สับราชบุรีว่าไงแล้วก็ยัดเรียบ อย่างเยอะ โอ้โหเอาเลยครับมาสกอร์ครับ1-0ครับ
นี่ให้มาที่สุขพรวงเชียงคำวางมายาวๆแล้วก็จังหวะนี้
เรียบ
โก
ร้อย
ไอ้ยังอยู่
โอ้เอาละครับมาสามราชบุรีดียุบตีบอลไหลก็มาวัดไงไปไม่ดีโต้กับทันทีสามราชนะของเจเอ๋ยเจ ไป ออกมาเดินของรุกชอ
แล้วก็ตรงนี้ก็ลุกชองครับมาแหวกว่ายนี่ครับวันนี้โอ้โหเอาฮะเดี๋ยวดูครับป้าจะเก็บได้หรือไม่และออกมานี่ครับบอลมาอยู่ที่เดียโก้ครับชูลป้าครับย้อนกลับมาที่เจแปนครับให้มาสวัสดีเข้าเสาซ้ายตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้ม
ยังอยู
อยู่ยังไม่ได้ครับมาเอาแล้วครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับสำหรับทางทีมงานของนี่แหละครับ24ค่ะ
่ โอ้เอาละครับมาสำหรับวันนี้ครับกลับมาลุยกันต่อครับเริ่มแล้วก็ใหม่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่เอาละครับมาพวกเขาได้
ว่ายังไงบอลมาอยู่ที่ชูลป้านี่แล้วก็เดียโก้ชูลป้าหลอกโอ้แล้วดูไซส์ดิพ่อกับลูกเจอกันมาควายมาครับอย่างจะได้ต่อสักครับลึกยาวมาทางอัธพลรู้ทำว่ายังไงต้องการตรงเดียวต้องเร่งต้องรีบแล้วเว้ยควางออกมาซ้ายสุดอ่าง
โอ้เอาละครับสำหรับวันนี้ครับไปแล้ววันสำหรับธนาคอนี่ครับมาตัวผู้เล่นครับสำหรับธนาคอ24ครับยกแล้วก็ขยโยกครับมาสำหรับวันนี้ว่างานไปไม่ผ่านหลุดออก
ออก
ยังโย
แล้วก็ตรงนี้ก็ซ้ายมาไม่ผ่านแต่กำพลครับผมไม่ได้เอาตีนมาแล้วก็ตรงนี้ก็โยกออกมาใหม่เข้าซ้าย go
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 ยังอยู่
โอเคไหมครับพี่โจ๊ก
โอ้โห เสียแม็กครับล่าสุดอัดฉีดจิณพัฒน์ลูกละ 1,000 บาท
โอ้โหเอาละครับ
โค้ชส่งได้อะไรครับพี่สี่ครับไหลมาตรงนี้ได้แดนหน้าจับขยับเข้าซ้ายดีสวยแล้วก็
เรียบ
go
เรียบ
go
เรียบโล
go Here we go
ฮิมเลโก
Here we go
ฮิมเลโก
Here we go go go
โกโกฮิมเลโกโกโก
เฮือ
โก
เฮือ
โก
เฮือ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกตื่นแล้วลูกตื่นแล้ว เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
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 โอ้ยหัวลูก
โอ้ ลูกสิตื่นเด้
ไอ้เหี้ยหัวเด็กสั่นติ๊ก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 เลย
โอ้โหลูกสิตื่นเด้
ใจเย็นใจเย็นอย่าลืมตัวว่ามีลูกอ่อน
เอาแล้วครับมึงที
โอ้ กูที
มึงสองที
กูสองที
เท่ากันอินพาน
ไม่ พี่ยอกเดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่ละไม่ฟัง
เฮียไปฟังเขาต้องฟัง
เอาฟัง
แล้วก็จังหวะนี้ซ้าย
ซ้าย
พี่ดูมเขาท้าอะไรผมรู้ป่ะ
ท้าอะไรวะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าทีมนี้ชนะ บางนานอมของผมมา
จริงปะเนี่ย
แต่ถ้าทีมนี้ชนะ ผมอมของบางนาน
เอามาล่ะ
ไอ้เหี้ยเจ๊ทุมนี่กูยังนั่งนึกอยู่เลยว่าเรื่องจริงวะเนี่ย
นี่นักเตะนักกีฬาทีมชาติไทยเหรอ
โอ้โหล่าสุดครับออกล่างสองซะแล้วครับเมาทีไรเปลี่ยนเพศทุกทีแล้วใส่ขวา
เลี้ยว
เฮ้ย
แล้วก็
ยังเยอะ
หลุดออกกันราคาข้าง โอเคครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมสีกลับแล้วครับ
สิกับเฮียเลยเขาให้ปิดเสียง
ปิดเสียงว่าได้ครับครูชิงชนะเลิศ สวัสดีครับมาที่
เขามอง
เดินหลังครับพรครับนี่ฮะสบายดีโดยออกมาแล้ววันนี้ก็พลิกเข้าซ้ายมาแล้วส่งจรวดทางเรียบแล้วซ้ายเลี้ยว
เรียบ ยังอยู่ครับสำเร็จของจารีครับเทพนมพรมสี่หน้าครับ
นี่ฮะจาลีเทพนมครับชินดานักเตะนักกีฬาครับฟุตบอลโลก6 คน
ของไหวหน้าดุมครับ
นี่แหละฮะไวยนาดุงครับมาอนุชิตนี่นะครับมานักเตะทีมชาติใจจากนักเรียนไทยแล้วก็
เรียบ
เลี้ยว
ยังอยู่
ยังอยู่ นี่แหละครับไวเนดุ้งครับมาอนุชิตอู้ก็ต้องบอกว่าใส่ขวาตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับเอาแล้วก็เล่นไวเลยทีเดียวมาที่ทางด้านนี่เลยครับกัปตันทีมลุกเลย
พอและไปกลับมาขวาครับต่อสักครับยกยาวขึ้นมาด้านหน้าออกมาเฮ้ยเฮียแล้ว
แล้วก็
แหว
มาอย่างเยอะ
น super save ครับสามราชบุรีครับลองไปที่ดัมเบลเล่ครับ
นี่ครับมาอัฐพลครับรู้ทำไอ้หนุ่มชาวอ่างทองยังช่วยเซฟไว้ได้แล้วก็มาต่อดูดิแข่งโป๊กดูดิแข่งโป๊กอย่างจะได้อเล็กอ่ะ
โอ้เอาละครับมาสามราชบุรีครับเป็นทางด้านของนี่ครับมาเชียร์บอลดิ้งออกไปสำเร็จทางด้านของบุญดูกฤตินด
นิ่ง
แล้วก็
สา
โอ้ย
ย
รู้สิไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
มึงของยิงอัดฉีดไปเลยครับคนภาคลูกละพันต้องงั้นเนี่ยสจ
ใครยิงก็ได้
ใครยิงก็ได้ครับอาชีพแล้วเรียก
เรียบ
เฮ้ย
ไอ้คาน
บาดซบ
ไอ้คาน
จังไร
แม่กูจะเกิดเสือกไม่ได้เกิดคนละพันอดแดกแล้ว
โอ้โหเอานะครับมาสำหรับตรงนี้ น้องเมย์บอกว่าบางนานเอาเมียมาด้วยไหม
โอ้โหไม่ได้
ถ้าไม่ได้เอามาแสดงว่าบางนานมีเมียน้อยที่อุบล มึงพูดเพื่ออะไร
โอ้โห
ของเก่ากูยังไม่วายเลย
เนี่ยของใหม่จะมาอีกแล้ว
โอ้เอาละครับมาสำหรับวันนี้น้องเมย์มึงทำอะไรก่อนป่านนี้ยังไม่นอนโยกยาวมาสำหรับวันนี้ผู้รักษาประตูรับไปได้สบายครับ
เอาละตรงนี้ครับมาแล้วที่กำพลครบอยู่ครับผู้รักษาประตูครับขยับขับเคลื่อนมาที่ลูกชอไปเลยกัปตันทีมลูกชอลูกชอนี่แหละครับมาถอดรองเท้าผ้าใบมาใส่ปุ่มสตาร์ทบ้างกระชากทีทีเฮ้ยแล้วดูแหวกแล้วดูดิเลี้ยวแรงมาจากไหนวะเนี่ยลูกชอ
เฮ้ย เอาละครับเบรกบอลมาสับเรื่องนี้ความลงไปครับบอลรุดข้ามไปพุทธศิลป์ไม่รู้ทุ่มกันมาสับเรื่องนะของสโมสร24คา
นัตถิกัมมัง เอาแบบช้าๆบ้างดีกว่าเอาแบบว่า
ลองช้าๆสักนิดนึง
เอาแบบให้คนแบบดูแบบสบายหูบ้าง และจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านมากระทุง
นี่ครับ
พัฒนาพงเพกสุดใส่ขวา โอ้เป็นทางด้านผู้รักษาประตูครับที่อัตพลครับยังปัดป้องออกมาไว้ได้
และนี่ครับแม่เป็นทางด้านของไกวิทย์ครับอู้แล้วบิดเข้ากลางแล้วจังหวะนี้หาพื้นที่ไหลมาแล้วขวาหูไม่ได้ครับ
เคยดูบุญเดติก้าปะล่ะ เวลาภาคจะหลับอ่ะ อย่างนั้นสไตล์แบบนั้น
โอ้โห
โอ้แล้วก็ดูดีครับมาวีตึมมาจังหวะนี้มาแล้วเว้ยดีอยู่ขอไปไปเป็นด้านอเล็กอเล็กเว้ยอเล็กแต่ว่าไอ้นั่นไม่เล็กนะจ๊ะอเล็กแข็งโป๊กอเล็กว่ายังไง ดึงอเล็กโยกอเล็กจี้อเล็กพลิกแล้วก็ใส่ซ้าย
นี่โอ้เอาละครับมาสามราชบุรีครับบอลรุ่นออกหลัง
ลูกชอเอาแล้วก็ลูกชอขยับขับเคลื่อนครับเปลี่ยนแกนมาตรงนี้ครับมาที่ใครวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับแม็กกะไลวิสุวงศ์
ไรวิ ช้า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 
ใส่ขวาตรงนี้ครับมา
ลองมาที่บดูกิตินดวงเกตครับ
นี่แหละครับมาขยับขับเคลื่อนครับไหลมาแล้วซาโด เซ ฟอัลมา
โอ้โหเอาละครับไปแล้วยันมาจังหวะนี้แถวสอง
ลิเซ
ยัง
ยังอยู
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
่ โอเคขอบใจมากขอโทษกันขอโทษกันเนี่ยแหละครับมาไม่ได้มีในกฎกติกา
ให้นักกีฬาสร้างเด้ง
สนับสนุนครับโดยรายการนี่ฮะ90 นาทีกัปตันแป๊ะ BT Club by Success Sport ให้ไป100แล้ว
โอ้เอาละครับ100รางวัลครับใครจะเป็นของใครครับเดี๋ยวทีมงานครับจะประกาศให้รับรู้และสับประจำนี้โยกแล้วซ้าย
แล้วก็
เฮียแล้ว
เซ ฟอัลมา แล้วก็ดูดิโยกมาจินพัฒน์ต้องการดุงเดียวไหลมาในแดนกลางว่ายังไงขยับออกมาได้ขาขวาโชคชัยสุดเทศตีบอลขนาดเส้นมาแล้วดูแก้ไขเอาแล้วก็จะสวนได้โต้เหมือนกัน24ค่ะ
โอ้เอาละครับมาสับประจำนี้บิดดียุบแทน ดียุบ
ดียกไอ้เลื่่น
เฮ้ยโอ โอ้ I don't know
ดี โอเค I am fine thank you and you very well
Sit down
นั่งลงไปก่อน
ไอ้เหี้ย sit down มึงให้นั่งทำเหี้ยลุกมาขอโทษเพื่อน
ก็กูเคยเรียนไงภาษาอังกฤษ
โดนเจ็บโชคดี
มีชัย
ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ขอแค่ตุก
เดี๋ยว แล้วก็ซ้ายโกี
ด
ย
ยังอยู่
เอาแล้วเว้ยโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเดี๋ยวมาดูว่าใครจะทำวัวหกหน้าประตูเกมการแข่งขันแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงนาที
เราจะวันนี้ครับลุกชอครับดึงเข้าขวาไหลเข้าในว่าไงไปไม่ดีโต้ครับทันทียังตามเกมไม่ได้ลุกชอว่าไงจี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 แล้วก็
ตีเขี่ย
ยังอยู
หลุดออก่ห่างไปแล้วผู้สินครับ
หมด
เว้ย
รอ
พี่น้องครับพี่น้อง
ว่าไงว่าไง
ผมไม่ขออะไรมากเว้ยพี่น้องชาวอุบล
ถ้าคู่นี้สนุกปรบมือ
คนแรกครับในการยิงจุดโทษครับ เราจะยิงแบบ3ตัวเล่นครับชินภัทรครับ ส่งทางด้าน
โชค
โชคชัย
สุขเทศ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผู้ชมมนลังหัศจรรย์นะฮะ จังหวะที่สิ้นเสียงนกหวีดช่วยหยุดใช้เสียงให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากขอบคุณมากพี่น้องอุบลน่ารักอยู่แล้ว
ส่งทางด้านของหมายเลข19ครับ
เทพนมชินดา
จินดา ยิงเข้า
เพื่อ
ตีเสมอครับ
ชมฮะ โอ้โห
เรียบร้อย
นี่แหละครับมาผู้เล่นของแชมป์ครับฟุตบอล6คนนะครับ ฟุตบอล6คนโลกด้วยนะ
ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำชมครับ เรียบร้อย
โอ้โห คม คมกริบ
และคนต่อไปครับ สโมสรครับ24 คา ส่งทางด้านหมายเลข10ครับพี่ยอง
ไปในด้าน สุพรวงเชียงลำ
ยิงเข้า
เพื่อ
ขึ้นนำชมครับ เฮ้ย
เฮ้ย โย้ย
เฮียแล้ว นี่คนที่3ใช่ไหม อู้แล้วมีการยื่นครับขอดู VAR ครับ
นะครับ
นี่ขนาดแค่ VR จุดโทษนะเนี่ย <laughs> โอ้
ก่อนหน้านี้เราแจ้งก่อนแล้วนะครับ
ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้แล้วมาไวเลยฮะ VAR ไม่เป็นผล
คนที่3ครับจินพัฒน์ครับ ส่งทางด้าน หมายเลข23เด็กชาย เจและก็เจปัน ยิงเข้าเพื่อเป็นแชมป์ชมครับ เรียบร้อย
แล้วเงินล้านครับกับรายการ 90 นาทีเอ็กซ์ก็จะได้กับตันแป๊ะครับ X BT กับครับ by Success Sport ตกเป็นของดาด้าจิณณพัต
FC วันนี้ครับพวกเราครับทีมงานคนขายเสียงครับเอ็กซ์ TURNPRO ผิดพลาด
ขออภัย
ผิดใจ
ขอโทษไว้ณที่นี้
วันนี้ครับผมบางนายจะให้ครับ
กระผมยอกให้มันเผา
คุณหนึ่งเดินโป
แล้วก็ทางด้านชนะสายบันเทิง
บังล้อถนนรถ
อินดิสเตฟาน
แล้วก็ทางด้านของนี่ครับบอลอาร์ทีบี
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
และค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกท่านครับกลับบ้านโดยสวัสดีภาพครับสวัสดี
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ครั บ